สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้านารีจะผัดมะเขือยาวใส่เนื้อไก่นะคะ ใช้มะเขือยาวหนึ่งลูก เนื้อไก่สับหยาบๆค่ะ พริกชี้ฟ้า กระเทียม เต้าเจี้ยว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย ซอสฝาเขียว ผงปรุงรส และใบโหระพาค่ะ เอากระทะใส่น้ำมันและตั้งไฟให้ร้อนค่ะ จะเอามะเขือยาวลงไปลอยน้ำมันนะคะ มะเขือยาวจะมีสีเขียวเข้มขึ้นนะคะ ให้รีบตักเลยค่ะ เอาน้ำมันใส่กระทะ แล้วใส่กระเทียมและพริกที่โขลกหยาบๆลงไปค่ะ แล้วผัดให้หอม ใส่เนื้อไก่ลงไปผัดเลยค่ะ ใส่ซอสหอยนางรม ใส่เต้าเจี้ยวค่ะ ตามด้วยซอสฝาเขียว ผงปรุงรส และน้ำตาลทรายค่ะ ใส่มะเขือยาวลงไปเลยค่ะ สุดท้ายก็ใส่ใบโหระพาลงไปผัดค่ะ ผัดมะเขือยาวใส่ไก่สับ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่จานได้เลย ทำตามสูตรนี้ได้เลยค่ะ อร่อยมากและมะเขือยาวก็ไม่ดำด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ